สวัสดีจ้า เจอกันอีกรอบแล้วจ้า ยายsonnyจะมาทำนะเนี่ย แบบ อันนี้จะใช้กระดาษที่เราห่อไอพิซซ่านะคะ พี่น้องชาวเรียวครีเอเตอร์ค่ะ ทักทายทุกคนนะคะ ยายsonnyจะมาทำไอ้ข้าวต้มจ้ะพี่น้อง ข้าวต้มผัดจ้ะ เราก็จะทำใหม่ อันนี้แทนใบตองค่ะ ไม่ต้องง้อใบตองหายากเนาะ เราก็จะใช้ใบกระดาษที่เรารองพิซซ่า เวลาเราซื้อพิซซ่ามาเราจะมารองอุ่นใช่ไหม มาใช้ประโยชน์เอามาการห่อข้าวต้มผัดจ้ะ เราก็จะตัดตองรอนะคะพี่น้อง เสร็จแล้วก็ ทำการตัดออกให้มันเป็นสี่เหลี่ยม ให้มันเป็นได้สี่ชิ้นนะจ๊ะในแผ่นหนึ่งอะ เสร็จแล้วเราก็จะ ได้มาแล้ว เสร็จแล้วข้าวเหนียวเรานะคะ ข้าวเหนียวเรานึ่งเสร็จแล้วจ้ะ เราจะไม่นึ่งข้าวเหนียวนานนะคะ ปกติเราจะใช้ผัดเอาใช่ไหมคะพี่น้องเราจะนึ่งข้าวเหนียวประมาณ20 นาทียังไม่สุกนะ เป็นครึ่งสุกครึ่งดิบนะจ๊ะพี่น้องเราก็มาคน หวดมันเล็กอะเนาะมันไม่ใช่หวดแบบนี้นะ หวดสมัยใหม่หวดต๊อกป๊อกดีนะพี่น้อง ทีนี้เรามานึ่ง แล้วก็จะมาคนขึ้นมาจากข้างล่างมาขึ้นข้างบนจ้ะเราจะนึ่งพอให้มันเป็นไหน หนึ่งวิตามินเป็นวิตามินนะพี่น้องไม่ได้ซุกด้วยนี่ แต่แล้วเราก็จะเอามาคลุก กับไอ้ กะทิที่เราเตรียมไว้แล้วจ้ะ เราจะไปอุ่นกะทิ กะทิเราก็จะใส่ไอ้ น้ำตาลอย่างนี้ค่ะใส่ใบเตยแต่มันไม่มีใบเตย ใส่เกลือเอาไปอุ่น ประมาณให้น้ำกะทิมันเดือดละลายน้ำตาลเสร็จเรียบร้อยแล้วพอน้ำตาลละลายเราก็เอามาคลุกกับข้าวที่เรา นึ่งไว้แล้วนี่จ้ะนึ่งประมาณ นึ่งไม่สุกนะคะให้มันเป็นวิตามินนะจ๊ะพี่น้องให้มันเป็นแบบว่าพอกรุบๆอ่ะเนาะเนี่ย มันจะได้ทำง่าย ถามว่าอะไรมันอร่อยกว่ากันไอ้ตัวที่ผัดอยู่ในกระทะนะคะอร่อยกว่าอันนี้แต่อันนี้มันทำง่ายนะคะ ก็เลยเลือกเอาวิธีที่ง่ายๆแต่มันดึกแล้วด้วย นี่จ้ะ เสร็จแล้วเราพอชิมบางทีข้าวมันสุกยัง ข้าวไม่ได้สุก ข้าวเป็นวิตามินอยู่ เสร็จแล้วก็ เราก็จะมาต้มกะทิจ้ะ เดี๋ยวมาดูกันจ้ะพี่น้อง มาดูทางกะทิจ้ะ กะทิเราก็จะ เทลงไปเลย ต้องใส่2 กระป๋องนะคะพี่น้อง ข้าวมันเยอะ กะทิกระป๋องเดียวไม่พอจ้ะ แล้วก็จะ เห็นไหม นี่คืออันเก่า อันเก่าที่เราเคยเปิดไว้แล้วเราก็ใส่ไปด้วยจ้ะ แต่เราก็ยังไงเราก็ต้องเอานั้นมาเปิดอยู่ดีอ่ะ เราก็ต้องใช้ไปก่อน กลัวมันจะเสียนะเปิดไว้นาน เสร็จแล้วเราก็จะมาใช้กระป๋องที่สองจ้ะ บอกเนี่ย ป๋องที่สอง ที่สองเราก็ใส่ ข้าวมันเยอะต้องทำให้มันมันๆเลยจ้ะ ประมาณสอง หมดไปเลย สองกระป๋องกับอันเก่าที่เปิดไปเป็นสองกระป๋องกว่า เสร็จแล้วเราก็จะมาตามด้วยน้ำตาลนะคะ ไม่มีสูตรนะคะพี่น้อง เอา เราจะได้ความอยากจะได้ความหวานมากน้อยแค่ไหน เราก็จะกะเอาจากพี่น้องนี่ใส่น้ำตาลลงไปเลยจ้ะ กะเอานะคะ ไม่รู้ว่า นานๆทีนึงทำไม่ได้รู้ว่าความหวานเราต้องการมากแค่ไหนเราก็ต้องชิมดูจ้ะ แล้วเราก็มาตั้งเปิดไฟเลยค่ะทำเลย ลงไปเลยจ้ะนี่ถ้วยหนึ่งเนี่ยแหละนี่ความหวานของเรา ถ้าไม่หวานค่อยเติมใหม่แล้วก็มาเติมเกลือ จริงๆเขาต้องใส่อันนี้ด้วยนะพี่น้อง ใส่ใบเตยจ้ะแต่ทีนี้มันไม่มีใบเตยเนาะ ใบเตยมันหายากจ้ะไม่ได้ไปหาเตรียมไว้ เกลือก็ประมาณช้อนชาหนึ่งช้อนครึ่งโอเคเสร็จแล้วเราก็มาคนให้มันเข้ากันมาจ้ะพี่น้องให้มันคนละลายให้มันเข้ากันพอน้ำตาลละลายแล้วก็ไปคลุกกับข้าวเหนียวที่นึ่งเมื่อกี้นี่นะจ๊ะอันนี้ก็เป็นทอดหมูนะคะทำหลายอย่างเปิดในเวลาเดียวกันนะอันนี้ก็ทอดหมูไอ้ให้คุณสาทำหมูกรอบให้คุณสาจ้ะใกล้จะได้แล้วแหละเอาไปใส่ช่องฟิตเอาไว้อันเนี้ยทำสองเมนูเปิดพร้อมๆกันเลยค่ะมันจะได้ไม่เสียเวลามันดึกแล้วด้วยนี่พอเราทอดเหลืองเสร็จแล้วเราก็ไปพอมันรอให้เย็นจ้ะเอาไปใส่ฟิตเอาไว้สัก20 นาทีแล้วก็มาทอดไฟแรงตอนนี้ทอดไฟอ่อนนะคะขั้นตอนทำหมูกรอบค่ะกรอบฟ้าสะเทือนเลยจ้ะพี่น้อง มันจะจริงไหมมันจะกรอบมากมายไหม เดี๋ยวค่อยมาดูกันตอนที่เสร็จแล้วจ้ะ มันก็หลายขั้นตอนอยู่นะคะกว่าจะได้เป็นหมูกรอบได้เนี่ย เพราะว่าเราจะต้องเอาไปใส่ช่องฟิตไปอีก20 นาทีให้มันหลังจากที่ทอดปิดไฟแล้วที่เย็นแล้วจ้ะไปใส่ฟิตเอาไว้ ตอนที่ใส่ฟิตเราก็จะมาห่อใส่จาน พันใส่แรปนะจ๊ะ ขั้นตอน นี่เสร็จแล้ว มันก็จะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็จะ เอาทิ้งไว้นี่ก่อนจ้ะ เราก็จะมาทำมันนี้ไป ให้มันละลาย พอมันละลายเสร็จแล้วจ้ะ พอมันเดือดแล้วเราก็ จะมาคลุกลงไปในนี้ค่ะนี่เราเตรียมภาชนะคลุกลงไปในนี้ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ทำหลายเมนูทำสองเมนูรวมกัน เราก็จะมาเตรียมไว้เลยจ้ะ เตรียมภาชนะที่เราจะคลุกข้าวเหนียว ใส่กะละมังนี่เลยจ้ะ มันก็ไว้ก่อนยังไม่ได้ไปดูต้องมาดูกะทินี่จ้ะ จะเสร็จตอนไหนก็ไม่รู้นะพี่น้อง ทำไปนานๆทำทีนึงทำให้ตัวเองได้กินนะไม่ต้องบ่น ไม่ได้มานั่งทำข้าวต้มทำนู่นทำนี่หลายๆอย่าง นานๆจะทำขนมหวานทีนึงจ้ะ ไม่ได้ทำบ่อยนะคะ ทำแล้วก็ เอาใส่ฟิตเอาไว้ค่ะถ้ากินไม่หมด นี่จ้ะ แล้วเราก็จะมาคนให้น้ำตาลละลาย เห็นมาจากพี่น้อง พอน้ำตาลละลายดีแล้วเราก็ มันร้อนๆนะคะเราก็มาเทคลุกกับข้าวเหนียวที่เรานึ่งเมื่อกี้นะ ข้าวเหนียวก็ไม่ได้นึ่งสุกนะมันเป็นวิตามิน ส่วนหมูอันนี้ก็จะสุกแล้วจะเหลืองอ๋อยเลยเนี่ย เหลืองเลยนะ พอมันทอดประมาณเหลืองๆประมาณนี้จ้ะ ก็จะปิดแก๊สแล้วค่ะ ใช่แก๊สละเตาไฟฟ้าแต่ไม่ใช่แก๊สพูดผิด ก็จะปิดเตาแล้วจ้ะ กรอบมากเลยนะเนี่ยกรอบสะเทือนฟ้าเลยนะเนี่ย คิดว่านะ ทำตามสูตรเขานะจ๊ะ มันจะกรอบดีอยู่ เสร็จแล้วก็จะมา เดี๋ยวสักพักหนึ่งก่อนนะเราจะมาชิมดู ให้มันละลายก่อน ให้มันเดือดก่อน มาชิมดูก่อนค่ะ ยังไม่หวานเท่าไหร่จ้ะพี่น้อง ต้องเติมอีกจ้ะ ยังไม่ได้ที่ความหวาน เดี๋ยวมันไปคลุกกับน้ำตาล เดี๋ยวมันไปคลุกกับข้าว เดี๋ยวมันทำให้ข้าวมันไง ข้าวมันเยอะจ้ะพี่น้อง เราต้องทำให้ได้หวานกว่านี้ จะได้พอดีเวลาจะห่อ นี่จ้ะ อุ้ยแหก นี่จ้ะ ใส่ไปอีกถ้วยหนึ่ง เพื่อที่จะให้มันไปสมส่วนกันกับข้าวนะพี่น้อง ถ้าไม่ใส่อีกมันก็จะทำให้ได้ มันจะจืดไป มันจะมันอย่างเดียวก็ไม่ได้นะ มันต้องกลมกล่อม ของหวานมันต้องกลมกล่อมพี่น้อง มันต้องเป็นเค็มนิดๆจ้ะ แต่เกลือของหวานทุกอย่างอย่าลืมตัดเกลือนะคะ มันจะคู่กัน พอมันเดือด น้ำตาลละลายแล้วเราก็โอแล้วนะคะ แต่ตอนนี้เรายังไม่รู้มันละลายหรือยัง เราต้องคนดูก่อน คงยังไม่เดือดดีค่ะ อร่อยแล้วจ้ะ เดี๋ยวเติมเกลือสักนิดนึง ยังไม่ได้ ถ้าเราไม่ใส่เกลือมันจะเป็นหวานแหลมๆนะพี่น้อง มันต้องใส่เกลือ ให้มันพอ ให้มันหวาน เขาเรียกตัดไอ้ให้มันนัวๆขึ้นนะจ๊ะ โอเค พอมันเดือดๆแล้วจ้ะ เราก็จะยกขึ้นมาเลยจ้ะ ร้อนๆเนี่ยแหละ โอเค เดือดแล้วจ้ะ เราก็ปิดเลย ปิดไฟเลยจ้ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเอาข้าว นี่ ข้าวที่เรานึ่งเสร็จแล้วจ้ะ ไม่ได้นึ่งสุกนะ นึ่งแค่ 20 นาที มันจะได้ง่ายในการที่จะไปห่อข้าวต้มนะคะ มันจะต้อง เวลาเราไปต้มก็ไม่ต้องไปนึ่งนานนะพี่น้อง พอเราห่อเสร็จนะ เพราะว่า เสร็จแล้ว ปิดแก๊ส ปิดเตาเลยจ้ะ พอเราต้มเสร็จแล้วนะ เราก็ต้อง พอเราห่อเสร็จเราไปต้ม เราก็จะใช้เวลาน้อยลงจ้ะ เพราะเรานึ่งประมาณครึ่งทางแล้วจ้ะ ก็จะประมาณนี้ โอเค แล้วเราก็เอาข้าวกับกะทิเนี่ยมาคลุกกัน เอามาคลุกรวมกัน นี่จ้ะ เอาร้อนๆ นะคะ ข้าวก็ร้อนๆ กะทิก็ร้อนๆ เอาไปคลุกรวมกันเลยจ้ะ นี่ ต่าง ร้อนทั้งสองอย่างเลยจ้ะ ข้าวก็ร้อน กะทิก็ร้อนจ้ะ คลุกลงไปเลย นี่จะเห็นไหมคะ ร้อนทั้งสองอย่างเลยจ้ะ นี่ ข้าวก็ร้อน กะทิก็ร้อนจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้จะได้สนุกเนาะ นี่จ้ะ ข้าวก็ร้อน ข้าวเหนียวก็ร้อน เอ้ย กะทิก็ร้อน จะเอามาคลุกกัน แล้วเราก็เอาไปนึ่งจ้ะ ต้องให้เย็นก่อนนะคะ ถึงจะห่อ ทำง่ายจ้ะพี่น้อง โอเคนะคะ พี่น้องรู้แล้วว่าทำยังไงเนาะ ก็คือ ยายsonnyก็เอาให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ พี่น้อง ก็จะจบคลิปแล้วจ้ะ เดี๋ยวมันจะยาวนานเกินไปเนาะ มันก็จะประมาณนาทีครึ่ง หรือว่า 5 นาที 3 นาทีอะไรก็แล้วแต่ มันเป็นคลิปไอวิดีโอยาวนิดนึงจ้ะ มันไม่ใช่ยาวมาก โอเคนะคะ พี่น้อง ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาดูเข้ามาติดตาม ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานทุกอาชีพนะคะ พี่น้อง เจอกันใหม่ เจอกันใหม่กับยายsonnyนะคะ พี่น้อง สวัสดีจ้า บ๊ายบาย